โอ้โฮอยากจะบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่เรื่องเยอะมากเลยอะค่ะคือมีความตั้งใจที่จะมาฝึกนะคะแต่ว่าในสมองเนี่ยมีแต่แบบว่าอะไรที่คำถามเยอะแยะไปหมดแต่ยังไม่มีความพยายามที่จะหาคำตอบก็เลยช่วงแรกเนี่ยยากมากอะค่ะเรื่องเยอะจริงๆอะค่ะ
วันแรกที่เห็นเอกเหรอ ก็ เอกเป็นคนไข้ที่ตั้งใจดีนะ แต่ แต่ดูแล้วเออเป็นคนที่มีกำลังใจในการฝึกดี ว่าเวลาสอนหรือว่า training อะไรไปเนี่ย เขาจะได้เขาจะพยายามทำเต็มที่ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อ๋อวันแรกเหรอคะก็จะแบบหงอยๆ <laughs> แล้วก็ดูแบบว่าไม่ค่อยมีพลังนะคะไม่พอเวลาผ่านไปเอกก็เปลี่ยนไปค่ะ
ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็โดยรวมเป้าหมายต่างๆที่ตั้งไว้ก็ได้ตามที่คิดไว้อะนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ามีข้อดีบางอย่างก็คือเวลาที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการที่ทำไมมันไม่ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาพยายามทำจนกระทั่งมันสำเร็จบรรลุได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยความพยายามของเขาไม่ใช่ว่าพอไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปเลย นั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออคนที่เรื่องเยอะคนเนี้ยก็ก็โอเคก็โอเค
ครับ
ทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นได้
ก็วันนี้จากที่ได้ทำการฝึกสอนแล้วก็ training มาในระยะเวลาระดับหนึ่งแล้ว ก็พบว่าเออ เอกอะเป็นคนที่พัฒนาการเร็วมากเมื่อเทียบกับคนไข้ปกติ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเอกเป็นคนที่มีกำลังใจดี แล้วก็มีความพยายามอย่างมาก ถึงว่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้างเขาก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีเสมอ
สิ่งที่เห็นภายนอกก็คือเอกสามารถช่วยเหลือตัวเองรายได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ร่างกายก็ดีขึ้นนะคะส่วนทางด้านจิตใจที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ภายในแต่พี่ก็มองเห็นว่าเอก ได้สร้างพลังขึ้นให้ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ก็เก่งขึ้นแต่จะบอกว่าตื่นหน่อย สวนฉี่ไม่ค่อยสวน
ก็อยากให้พยายามฝึกเหมือนเดิมทำทำตัวเองให้เป็นคนที่อยู่ในสังคมได้อย่างปกติ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านความคิดความรู้สึกด้านจิตใจด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นว่าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยชีวิตเรามันจะ fail ไปกับอุบัติเหตุครั้งนั้นดังนั้นเนี่ย หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและความคิดเปลี่ยนละนะชีวิตเราสามารถประสบผลสำเร็จได้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคนไข้ทุกคนนะคะก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับดิฉันเหมือนกันค่ะ
ก็พยายามเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็อะไรที่ฝึกไปแล้วแล้วยังไม่มั่นใจที่เอาไปใช้เนี่ยพยายามอย่าเพิ่งเอาไปทำด้วยตัวเอง เพราะว่ามันจะเกิดความเสี่ยง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะ มันจะเกิดบาดแผลขึ้นก็เป็นห่วงตรงจุดนี้
อยากบอกเอกว่าเอกยังทำอะไรได้อีกเยอะนะคะ พยายามใช้ศักยภาพที่ยังมีในตัวเอกให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันไม่มีคำว่า สุดท้าย ไม่มีคำว่าสิ้นสุด มันมีแต่คำว่าพัฒนาและดีขึ้นได้อีก จนในที่สุดแล้วพี่คิดว่าเอกสามารถดำรงชีวิตอิสระได้ค่ะ
กลับไปก็ทำตามที่พี่เขาบอกนะครับ ส่วนสี่ ต้มสายก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทำให้ได้ครับ
กลับบ้านดีๆ
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่